โอ๊ย <laughs> ลุกก่อน ก็ รู้สึกขอบคุณทุกๆคนที่ ทำโปรเจกต์นี้ให้เรานะคะ ก็ ไม่ใช่แค่พวกคุณ ที่รักเราอย่างเดียว แต่ว่า พวกเราก็รักทุกคนเหมือนกันค่ะ พวกเรารับรู้ถึง ความ support ของทุกคนเสมอนะคะ แล้วเราก็ appreciate มันจริงๆ พวกเรารู้สึกขอบคุณทุกๆครั้งที่ มีคนรู้จัก มิ้ลค์เลิฟ วิวจูน องศาซัน หรือว่าเอลินลูน่า แล้วก็ ทุกๆคนใน 23.5 นะคะ ก็พวกเราเต็มที่มากจริงๆ แล้วผลที่ มันออกมา มันทำให้ทุกคนรักตัวตน ตัวละครจริงๆ แล้วก็ตัวตนของพวกเราจริงๆ ก็ ขอบคุณมากๆค่ะ
กลัวพูดไม่รู้เรื่องไม่ใช่อะไร ก็ I love you too <laughs> เออแรง support ของทุกคนมันมาถึงเราจริงๆ
ใช่
ใช่
อยากขอบคุณทุกคนที่แบบว่าคอย support เราแล้วก็ มานั่งอยู่ตรงนี้ให้เราเห็นตัวเป็นๆ
แล้วก็กำลังใจจากทางบ้านด้วย
ทางบ้านด้วย
แล้วก็เลยจะ
ทางบ้านด้วย
คือ
อย่าทำแบบนี้ เดี๋ยวต้องถ่ายรูป คือทุกคน รู้จัวน่าจะรู้มาตลอดว่าพวกเราแบบ มองเห็นการมีอยู่ของทุกคนมาเสมอ รับรู้ถึงสิ่งที่ทุกคนทำให้ แล้วก็ รู้สึกขอบคุณ appreciate กับทุกอย่างเลยจริงๆ รู้สึกผูกพัน เวลาที่แบบ อยู่ด้วยกันเทรนแท็กด้วยกันมาทุก สองทุ่มครึ่ง ทุกวันศุกร์อะไรเงี้ย คือแบบผูกพันเหมือนเป็นพี่น้องเหมือนเป็นครอบครัวไปแล้วอะไรเงี้ย พอรู้ว่า อีกวันศุกร์หนึ่งจะไม่ได้มีทุกคนอยู่คอยแบบ พิมพ์อะไรด้วยกันเทรนแท็กด้วยกันอีกอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่า ใจหายอะค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ตอนนี้จบ 12 EP แล้ว ทุกคนก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วนะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับที่ผ่านมา
ค่ะ หนูเคยพูดว่า ทุกคนมักจะพูดว่าพวกเราเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิต หรือเป็นกำลังใจของทุกๆคน หรือเป็นกำลังใจของการมีอยู่ของหลายๆคน หนูเองก็เหมือนกัน หนูผ่านช่วงเวลาที่รู้สึกว่าหนูอ่อนแอ หนูเปิด X หนูเปิดโซเชียล หนูเจอทุกคน หนูเปิดกล้อง 23 องศาจุดห้า 23.5 องศาที่เราเอียง หนูเปิดกล้อง หนูเปิดคิวแรก หนู happy
เก่งมาก
หนูดีใจที่ได้เจอทุกๆคน นักแสดงทุกคน ขอบคุณที่เป็นกันและกันของพวกเราเหมือนกันนะคะ ก็หลังจากนี้เราก็จะอาจไม่ได้มาปั่นเทรนด้วยกันแล้วนะ แต่ว่าจะพยายามเข้ามาเล่นให้หายเหงานะ โอเคไหม
And for Inter fans, thank you for always supporting us, supporting 23.5 teams, Pifon teams, and my lovely company GMMTV. We have nowhere to say more than thank you. We love you too.
Yeah. 好的。谢谢的支持我们。太谢谢。520。
我爱你。
520，我爱你。
ขอเสียงปรบมือดังอีกสักครั้งนะคะ ให้กับมิ้ลค์เลิฟแล้วก็วิวจูนค่ะ จาก 23.5 องศาเที่ยวเอียค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ จากแฟนโปรเจกต์ที่ส่ง